เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยังเมรุหลวงหน้าพระพลาอิสริยาภรณ์วัดเทพศิรินทราวาส ในการพระราชทานเพลิงศพพลเอกหญิงท่านผู้หญิงอภิรดียิ่งเจริญ ซึ่งถึงแก่อนิจกรรมเนื่องจากหลอดเลือดแดงใหญ่ฉีกเสาะเฉียบพลัน เมื่อวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สิริอายุได้ เก้าสิบสี่ ปี พลเอกหญิงท่านผู้หญิงอภิรดียิ่งเจริญเกิดเมื่อวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า เป็นธิดาของพลตรีพระยาเสนีณรงค์ฤทธิ์ หม่อมหลวงเล็กสนิทวงศ์กับท่านผู้หญิงพยงเสนีณรงค์ฤทธิ์ สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนเซนต์ฟรังซิสซาเวียร์คอนแวนต์ โรงเรียนสายปัญญา และโรงเรียนพยาบาลผดุงครรภ์และอนามัยกรมการแพทย์ กระทรวงสาธารณสุข ปัจจุบันคือวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนี ต่อมาได้เข้ารับราชการและถวายงานรับใช้ใต้เบื้องพระยุคลบาท พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เป็นพระอภิบาลในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตั้งแต่เสด็จพระราชสมภพปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ถึง สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด และเป็นคุณข้าหลวงผู้ใหญ่รับใช้เบื้องพระยุคลบาท พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยเอ็ด ได้รับการไว้วางพระราชฤทัยให้ดูแลงานส่วนพระองค์จนกระทั่งเสด็จสวรรคต และต่อมาได้ดูแลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ท่านผู้หญิงอภิรดีปฏิบัติงานด้วยความจงรักภักดี ซื่อสัตย์สุจริต จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เป็นนายทหารราชองครักษ์พิเศษ อัตราพลเอกหญิงคนแรกและคนเดียวในปัจจุบันที่เป็นสามัญชน ด้านชีวิตครอบครัวสมรสกับนายอวยชัยยิ่งเจริญมีบุตรธิดาสี่คน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงร่วมงานปิดภาคเรียนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และทรงเปิดป้ายโรงเรียนอนุบาลผไทยวิทยามูลนิธิชัยพัฒนาจังหวัดนครปฐม วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบสองนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปโรงเรียนอนุบาลผไทยวิทยามูลนิธิชัยพัฒนา ตำบลพระปฐมเจดีย์ อำเภอเมือง จังหวัดนครปฐม ส่งร่วมงานปิดภาคเรียนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โอกาสนี้นางปวริศาบุญรอด ผู้อำนวยการโรงเรียนเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายตัว พร้อมด้วยผู้แทนนักเรียนชั้นอนุบาล ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสี่ เข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายตัว จากนั้นพระราชทานเกียรติบัตรแก่ครูอาวุโสปฏิบัติหน้าที่ด้วยความวิริยะอุตสาหะ พระราชทานเกียรติบัตรแก่นักเรียนที่ชนะเลิศการแข่งขันคัดลายมือระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงหกปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน หก คน และพระราชทานพระราชานุญาตให้นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกกราบถวายบังคมลา จากนั้นทรงเปิดป้ายโรงเรียนอนุบาลพไทยวิทยามูลนิธิชัยพัฒนา ซึ่งมูลนิธิชัยพัฒนารับโอนกรรมสิทธิ์ที่ดินพร้อมกิจการโรงเรียน ที่นางทัศนีพไทยฉันร่วมกับบริษัทแฟลตไลฟ์จำกัด น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวาย และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิชัยพัฒนาดำเนินกิจการโรงเรียนต่อเนื่อง ซึ่งได้โอนกิจการโรงเรียนเป็นชื่อมูลนิธิชัยพัฒนาเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และได้รับพระมหากรุณาธิคุณพระราชทานชื่อเป็นโรงเรียนอนุบาลพไทยวิทยามูลนิธิชัยพัฒนาเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เปิดทำการสอนมาตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า เป็นโรงเรียนอนุบาลแห่งแรกของจังหวัด มีชื่อเสียงในด้านการเรียนการสอนมากว่า หกสิบ ปี ปัจจุบันเปิดสอนในระดับชั้นอนุบาลหนึ่งถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีนักเรียน สองพันสองร้อยเอ็ด คน ครู แปดสิบสาม คน มูลนิธิชัยพัฒนาได้เข้ามาปรับปรุงอาคารต่างๆ อาทิ ห้องเรียน โรงอาหาร แผนจัดสร้างสนามเด็กเล่น และจัดซื้อครุภัณฑ์ เครื่องดนตรี พร้อมกับพัฒนาหลักสูตรการเรียนการสอน หน่วยงานภาครัฐและเอกชนให้การสนับสนุนอาทิ การติดตั้งระบบ ไวไฟ และระบบเครือข่ายภายในเพื่อเชื่อมต่อระบบอินเทอร์เน็ต การสนับสนุนเครื่องคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะ โน้ตบุ๊ก และเครื่องปรินเตอร์ การติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ การเจาะบ่อน้ำบาดาล และการปรับปรุงคุณภาพน้ำภายในโรงเรียน โรงเรียนมีแผนการดำเนินงานส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีให้ครูผู้สอนได้เรียนรู้มากขึ้น และนักเรียนส่งเสริมทักษะการอ่าน การเขียน การคัดลายมือ การคิดวิเคราะห์ การใช้ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร รวมทั้งการฝึกระเบียบวินัยและการมีมารยาท ตามแนวนโยบายการเรียนการสอนของอาจารย์ทัศนีที่เคยวางแนวทางเอาไว้แต่เดิม สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จแทนพระองค์ ทรงปฏิบัติพระกรณียกิจที่วัดเกศรศิลคุณวัดป่าบ้านตาจังหวัดอุดรธานี วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จแทนพระองค์ ไปพิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์พระธรรมวิสุทธิมงคล หลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโน วัดเกศรศิลคุณ วัดป่าบ้านตาด อำเภอเมืองอุดรธานี จังหวัดอุดรธานี ในการนี้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ ประธานคณะผู้ออกแบบโครงการก่อสร้างพิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์พระธรรมวิสุทธิมงคล หลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโนเฝ้ารับเสด็จ จากนั้นเสด็จไปวิหาร ทรงสรงพระบรมสารีริกธาตุที่ได้รับประทานจากสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก เพื่ออัญเชิญขึ้นประดิษฐานในพระเกศมาลาพระประธานประจำพระวิหาร ซึ่งได้รับพระราชทานนามจากสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีว่า พระพุทธวิสุทธิมงคลศาสดา เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์นฤมิต อันมีความหมายว่าพระพุทธองค์ผู้ทรงเป็นพระบรมศาสดา ทรงประกอบด้วยมงคลอันบริสุทธิ์ สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงสร้าง มีพุทธลักษณะปางมารวิชัย เนื้อโลหะทองแดงบรอนซ์ ลงรักปิดทองโบราณ หน้าตักกว้าง สองร้อยยี่สิบสี่ เซนติเมตร ความสูงจากองค์พระถึงพระเกศ สามร้อยยี่สิบเก้า เซนติเมตร ยกฐาน สาม ชั้น ฐานพระกว้าง สามร้อยแปด เซนติเมตร สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า เซนติเมตร ประดับอักษรพระนามจอพอที่ผ้าทิพย์เบื้องหน้าพระประธาน ด้านขวาของพระประธานประดิษฐานรูปหล่อหลวงปู่เสากันตสีโล ด้านซ้ายประดิษฐานหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ส่วนตรงกลางเป็นรูปหล่อหลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโน เสร็จแล้วทรงสรงอธิธาตุพระธรรมวิสุทธิมงคลในรัตนเจดีย์เพื่อเชิญขึ้นไปประดิษฐานบนบุษบกภายในเจดีย์ โอกาสนี้พระราชทานพระวโรกาสให้พระราชวชิรธรรมาจารย์ สุธรรมสุธรรมโม เจ้าวาดวัดเกศรศิลคุณวัดป่าบ้านตาด พระราชภาวนาวชิรากร อินทวายสันตุสโก เจ้าวาดวัดอุดมมงคลวนาราม วัดป่านาคำน้อย เฝ้าถวายของที่ระลึก จากนั้นพระราชทานพระวโรกาสให้พระราชภาวนาวชิรากร อินทวายสันตุสโก ผู้แทนคณะศิษยานุศิษย์เฝ้า ถวายทองคำแท่งจำนวนสองแท่ง แท่งละ สิบสองจุดห้า กิโลกรัม เพื่อพระราชทานแก่ผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย เพื่อนำเข้าคลังหลวง เป็นการสืบต่อโครงการผ้าป่าช่วยชาติของพระธรรมวิสุทธิมงคล โดยเป็นทองคำแท่งที่คณะศิษยานุศิษย์ดำเนินการหล่อขึ้นจากทองคำคงเหลือ จากการสร้างยอดฉัตรทองคำของเจดีย์ การหล่อพระพุทธรูปทองคำตามปฏิปทาหลวงปู่อุ่นล่าทิตธรรมโม และการสร้างรัตนเจดีย์ ต่อจากนั้นทรงวางพวงมาลัยและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะอธิธาตุพระธรรมวิสุทธิมงคล ซึ่งประดิษฐานที่บุษบกภายในเจดีย์โดยอยู่ที่ระดับความสูง เก้าเมตรหกสิบ เซนติเมตร ซึ่งเจดีย์นี้สร้างขึ้นตามแบบสถาปัตยกรรมไทย ผสมศิลปะล้านช้างสูง หกสิบเอ็ด เมตร ห้าสิบแปด เซนติเมตร ที่ระดับความสูง สามสิบสาม เมตร เป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ พระอรหันตธาตุ พระพุทธรูปสี่องค์ ได้แก่พระพุทธรูปทองคำ พระพุทธรูปเงิน พระพุทธรูปพิงโก พระพุทธรูปหินจุยเจีย และอธิธาตุพระธรรมวิสุทธิมงคลในส่วนกะโหลกและฟัน ซึ่งสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จมาในพิธีอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุ พระพุทธรูปทั้งสี่องค์ พระอรหันตธาตุ และอธิธาตุพระธรรมวิสุทธิมงคล ขึ้นประดิษฐานเมื่อวันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ส่วนยอดเจดีย์เป็นฉัตรห้าชั้น ยอดฉัตรบนสุดเป็นทองคำ น้ำหนักทอง แปดสิบหกจุดสอง กิโลกรัม ฉัตรชั้นที่หนึ่ง น้ำหนักทอง เก้าสิบเก้าจุดสี่ กิโลกรัม เริ่มจากฐานฉัตรชั้นที่